กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้าด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ด3ตัวตรงกับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ป3วันที่ 26 มีนาคม 2565 นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับบอลกระชับมิตรทีมชาติกันนะครับน้าโต๊ดมาวิเคราะห์ให้รับชมกันถึง 3 คู่กันเลยนะครับคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเบลารุสพบกับอินเดียเจอกันเวลา 4:59 นะครับแม่อีกนาทีเดียวก็ไม่ปัดขึ้นไปเป็น 5 ทุ่มเลยนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างอังกฤษพบกับสวิตเซอร์แลนด์เจอกันเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างเยอรมนีพบกับอิสราเอลเจอกันเวลา 02:45 นะครับ ก่อนเราจะไปฟังน้าโต๊ดวิเคราะห์บอล3คู่นี้น้าโต๊ดขอสรุปหน้า YouTube เมื่อคืนนี้ก่อนเลยละกันนะครับคู่แรกที่น้าโต๊ดให้ไปเมื่อคืนนี้เป็นคู่หน้า YouTube คู่แรกเป็นคู่ระหว่างลัตเวียพบกับคูเวตผลสกอร์จบลง1-1น้าโต๊ดให้อยู่รองไปทางคูเวตนะครับก็กินไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างนอร์เวย์พบกับสโลวาเกีย น้าโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางสโลวาเกียผลสกอร์จบลง2-0ก็ตายไปนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างโรมาเนียพบกับกรีซ น้าโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางกรีซนะครับผลสกอร์จบลง1-0ก็กินไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้กิน2ตาย1ถือว่าไม่เจ็บตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างเบลารุสพบกับอินเดียทั้ง2ทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างเบลารุสฟอร์มการเล่นโดยรวมใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 1 แพ้ไปถึง 4 เกมเลยนะครับ ในนัดล่าสุดที่ชนะมาก็ไปชนะจอร์แดนนะครับไปที่1-0เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเบลารุสกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของเบลารุสใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ฟอร์มในบ้านถือว่าค่อนข้างโอเคกว่าฟอร์มโดยรวมนะครับฟอร์มในบ้านในนัดล่าสุดก็ไปชนะจอร์แดนไปที่1-0ในนัดก่อนหน้านี้ไปแพ้ให้กับอาเซอร์ไบจานไปที่2-1นะครับเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมของทีมเยือนกันเลยนะครับ ของทีมเยือนอย่างอินเดียฟอร์มการเล่นโดยรวมใน 5 นัดที่ผ่านมา ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอินเดียกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอินเดียใน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ถึง 3 เกมเลยนะครับเมื่อเทียบกับภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างแย่นะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับบาเลนไปที่2-1นะครับในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเอาชนะเนปาลไปที่2-1นะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดจะเลือกเชียร์ไปทางไหนไม่ได้เลยน้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางเบลารุสแล้วกันนะครับฟอร์มการเล่นของเบลารุสในบ้านนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมคู่ที่ 2 กันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างอังกฤษพบกับสวิตเซอร์แลนด์ฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอเคยเจอกันมาแล้วแหมนะต้นก็ขอโทษด้วยนะครับ เคยเจอกันมาทั้งหมด8เกมนะครับในนัดล่าสุดอังกฤษชนะ ในฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมใน8นัดที่ผ่านมาอังกฤษชนะ6เสมอ2แพ้ยังไม่มีนะครับ ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมก็เสมอกันไปที่0-0นะครับในนัดก่อนหน้านี้อังกฤษก็เอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปถึง1-0นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างอังกฤษกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมใน5นัดที่ผ่านมาชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับฟอร์มการเล่นโดยรวมเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของอังกฤษกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของอังกฤษใน5นัดที่ผ่านมาชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในนัดล่าสุดของอังกฤษที่ไปเจอกับแอลเบเนียกับอังกฤษก็เอาชนะไปถึง5-0เลยนะครับในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเสมอกับฮังการีนะครับที่1-1นะครับเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยนะครับ ฝั่งทีมเยือนฟอร์มการเล่นโดยรวมใน5นัดที่ผ่านมา ชนะ3เสมอ2ยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของสวิตเซอร์แลนด์กันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของสวิตเซอร์แลนด์ใน5นัดที่ผ่านมาชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับอิตาลีในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปเอาชนะกับลิทัวเนียไปถึง4-0เลยนะครับ สำหรับคู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทาง อังกฤษแล้วกันนะครับน้าโต๊ดคิดว่าตัวเตะของอังกฤษลงเกือบครบเลยนะครับตัวหลักๆเดี๋ยวเราไปคู่ที่3คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่3คู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่างเยอรมนีพบกับอิสราเอลฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมเพิ่งเจอกันมาได้แค่2เกมเองนะครับในนัดล่าสุดทั้งสองนัดที่การเจอกันของทั้งสองทีมเยอรมนีก็เอาชนะทั้ง2เกมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างเยอรมันกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างเยอรมันใน5นัดที่ผ่านมาชนะถึง5เกมเลยนะครับชนะ5เกมรวดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ฟอร์มการเล่นในบ้านของเยอรมันกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของเยอรมันใน5นัดที่ผ่านมาชนะ4เสมอ1นะครับในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะ ลิกเทนสไตน์นะครับเอาชนะไปถึง9-0เลยนะครับในนัดก่อนหน้านี้เยอรมันก็เอาชนะโรมาเนียไปถึง2-1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเยือนอย่างอิสราเอลใน5นัดที่ผ่านมาชนะ2แพ้ไปถึง3เกมเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอิสราเอลกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของอิสราเอลใน5นัดที่ผ่านมาชนะ1แพ้ไปถึง4เกมเลยนะครับ ในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับออสเตรเลีย ออสเตรียนะครับไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับแหมน้าโต๊ดพูดผิดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ออสเตรียไปเจอกับอิสราเอลก็เอาชนะอิสราเอลไปถึง4-2นะครับในนัดก่อนหน้านี้สกอตแลนด์ก็เอาชนะอิสราเอลไปที่3-2นะครับสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็ขอเลือกเชียร์ไปทางเยอรมนีแล้วกันนะครับดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวม ที่ผ่านมาถือว่าเยอรมนีทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเดี๋ยวน้าโต๊ดไปสรุปหน้า YouTube ให้เลยนะกันแล้วกันนะครับว่าน้าโต๊ดเลือกไปเชียร์ไปทางทีมไหนมั่งคู่แรกน้าโต๊ดเลือกเชียร์ไปทางเบลารุสพบกับอินเดียนะครับส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างอังกฤษพบกับสวิตเซอร์แลนด์น้าโต๊ดเลือกเชียร์ไปทางอังกฤษนะครับส่วนคู่ที่3เป็นคู่ระหว่างเยอรมนีพบกับอิสราเอลน้าโต๊ดก็เลือกเชียร์ไปทางเยอรมนีนะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรืออยากได้นอกเหนือจาก3คู่นี้ให้มองมุมด้านล่างหน้าจอและกดแอดเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ